ได้ฟังนะครับ แล้วก็ต้องการข้อเสนอแนะด้วยนะครับ สำหรับ ก <coughs> ลุ่มของผมนะครับ แผน ยุทธศาสตร์ที่ใช้นะครับ ก็คือหมู่บ้านศูนย์กลางการตลาด ยกสูงนะครับ ท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ เกษตรอินทรีย์นะครับ สำหรับวิสัยทัศน์ ก็คือนะครับเราต้องการที่จะให้เป็นหมู่บ้านรวมสินค้าทางด้านเกษตรอินทรีย์นะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำนะครับ สำหรับภารกิจ ที่เราจะทำนะครับก็คืออันดับแรกก็คือเรื่องส่งเสริมทักษะนะครับพัฒนาความรู้ทางด้านการเกษตร ต่อมาคือการจัดการทางด้านแหล่งเงินทุนนะครับ ต่อไปก็คือการปกครองนะครับ การปกครองในหมู่บ้าน แล้วก็ สาธารณสุขครัวเรือนนะครับแล้วก็สุดท้ายคือทางด้านการตลาดนะครับ มาดูเป้าประสงค์แรกของเรานะครับ ที่เราได้คิดกันมาก็คืออันดับแรกคือทางด้านการเกษตรปลอดสารพิษนะครับ สำหรับเป้าประสงค์แรกนี้นะครับ เรากำหนดกลยุทธ์ขึ้นมา 3 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกก็คือสร้างเกษตรนะครับปลอดสารเคมี ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ ให้มีเกษตรปลอดสารเคมีเราก็เลยคิดโครงการขึ้นมา 2 โครงการด้วยกันนะครับ โครงการแรกก็คือโครงการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ปลอดสารพิษนะครับ ระยะเวลาการดำเนินงานนี้ก็ 2 ปีนะครับ เราก็เอาระยะเวลานานๆไว้ก่อนนะครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คืออบตนะครับ เกษตรอำเภอนะครับงบประมาณในส่วนของโครงการนี้คือ 100,000 บาท โครงการที่2นะครับก็คือโครงการเกษตรผสมผสานนะครับ หรืออีกเรียกอีกอย่างก็คือเกษตรทางรอดนะครับสำหรับชาวเขาของเรานะครับ ระยะเวลาการดำเนินงานนี้ก็คือ1 ปี หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับก็อบตนะครับ งบประมาณก็ 80,000 บาท ทีนี้มาดู <coughs> ในส่วนกลยุทธ์ที่2นะครับของเกษตรปลอดสารพิษนะครับ ก็คือส่งเสริมการใช้ปุ๋ยชีวภาพนะครับ แล้วก็เลิกใช้สารเคมีไปเลยนะครับ โครงการมี2โครงการด้วยกันนะครับ ก็คือโครงการแรกก็คือโครงการอุ้มดินสิ้นสารพิษนะครับ โครงการที่2นะครับ โครงการจัดทำปุ๋ยชีวภาพจากวัสดุและของเหลือใช้ในครัวเรือนนะครับ ก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับ ทุกท่านอาจจะได้รู้มาแล้วในครัวเรือนของเราใช้ได้หลายอย่างนะครับ สำหรับโครงการแรกนะครับ ระยะเวลา 2 ปีนะครับ งบประมาณก็ 110,000 บาท โครงการที่2ก็ 1 ปีนะครับงบประมาณ 50,000 บาท กลยุทธ์ที่3นะครับ การฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติที่เสียหายไปนะครับ จากการใช้สารเคมีของชาวเขานะครับ โครงการที่มาสนับสนุนกลยุทธ์นี้คือโครงการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และการถ่ายทอดความรู้ทางภูมิปัญญา และพัฒนาทางด้านการเกษตรนะครับ ระยะเวลาการดำเนินงานนี่1 ปีนะครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบคืออบต.